เคยลองคิดไหมครับว่า เครื่องคิดเลข อุปกรณ์ที่เราใช้กดคำนวณตัวเลขที่ซับซ้อนได้อย่างแม่นยำในเวลาไม่กี่วินาทีนั้น มีเบื้องหลังการกำเนิดที่ทรงภูมิปัญญาขนาดไหน ทำไมมนุษย์ถึงทุ่มเทอย่างหนักในการสร้างเครื่องมือที่สามารถคิดเลขแทนเราได้ เบื้องหลังที่ไม่เคยรู้ คือกว่าจะมาเป็นเครื่องคิดเลขดิจิทัลในมือเรา มนุษย์ต้องผ่านยุคสมัยที่การคำนวณตัวเลขหลายหลัก เป็นงานที่ผิดพลาดได้ง่าย และใช้เวลานานมาก ถ้าวันนั้นไม่มีการคิดค้นหลักการทางกลไก และอิเล็กทรอนิกส์เพื่อช่วยในการคำนวณ โลกของการเงิน วิทยาศาสตร์ และวิศวกรรม อาจยังคงติดอยู่ในยุคที่เต็มไปด้วยความผิดพลาด เกิดขึ้นได้ยังไง และอะไรคือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง ของการย้ายสมองคำนวณออกจากสมองมนุษย์ ใช่แล้วครับ ความสงสัยในพลังของอุปกรณ์ที่สามารถจัดการกับตัวเลขที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นรากฐานของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมด คือสิ่งที่เราจะมาไขปริศนากันในวันนี้ ทำไมเครื่องคิดเลขถึงเป็นยิ่งกว่าแค่เครื่องมือหาคำตอบ วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปถึงต้นน้ำของเรื่องนี้ตั้งแต่จุดแรกสุดกันครับ และนี่คือช่อง Origin Stories เรื่องราวต้นกำเนิดที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเบื้องหลังของการกำเนิดของสิ่งต่างๆ รอบตัวที่เปลี่ยนโลกใบนี้ ย้อนกลับไปในยุคก่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรม และยุคการค้าเฟื่องฟู การคำนวณตัวเลขจำนวนมากเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและวิทยาศาสตร์ โลกในเวลานั้นพึ่งพาการคำนวณด้วยมือ หรือการใช้อุปกรณ์ช่วยคำนวณแบบง่ายๆ เช่น ลูกคิด หรือไม้บรรทัดคำนวณ slide rule ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้แม้จะช่วยได้ แต่ก็ยังคงต้องอาศัยความชำนาญ และเป็นแหล่งกำเนิดของความผิดพลาดของมนุษย์ human error ได้ง่ายมาก โดยเฉพาะในการคำนวณที่ซับซ้อน เช่น ดอกเบี้ย การเดินเรือ หรือการคำนวณทางดาราศาสตร์ ปัญหาที่โลกในเวลานั้นเผชิญอยู่ คือความต้องการที่จะมีเครื่องมือที่ทำงานได้อย่างอัตโนมัติ แม่นยำ และรวดเร็วกว่าการคำนวณด้วยมือ เพื่อลดความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ และเร่งความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ให้รุดหน้าไปได้ แล้วอะไรคือจุดหักเหที่นำไปสู่การคิดค้นเครื่องคำนวณเชิงกล Mechanical Calculator ขึ้นมา มันเริ่มต้นมาจากความต้องการในการจัดทำตารางทางคณิตศาสตร์ ที่มีความแม่นยำสูง และความเบื่อหน่ายต่อความผิดพลาดในการคำนวณด้วยมือ ตัวกระตุ้นที่สำคัญที่สุดคือการที่นักคณิตศาสตร์ และนักวิทยาศาสตร์ ตระหนักว่า ความก้าวหน้าของพวกเขาถูกจำกัดด้วยความสามารถในการคำนวณที่เชื่องช้า และมีโอกาสผิดพลาดสูง ทำให้เกิดแนวคิดที่จะใช้หลักการทางกลไก เช่นเฟืองและล้อ มาจำลองการบวกและการลบตัวเลข นี่คือปัญหาต้นทางที่แท้จริง การออกแบบกลไกที่สามารถส่งต่อค่าทด carry ได้อย่างถูกต้องและอัตโนมัติ เมื่อตัวเลขเกินกว่า เก้า ทำให้การคำนวณตัวเลขหลายหลักเป็นไปได้ด้วยเครื่องจักร โอ้ มันเริ่มเพราะแบบนี้นี่เอง ความต้องการที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเลข คือแรงผลักดันหลักที่ทำให้เกิดเครื่องคำนวณแบบแรกขึ้นมา การเดินทางสู่เครื่องคิดเลขอัตโนมัตินั้น มีผู้บุกเบิกหลายท่านที่มีส่วนสำคัญ หนึ่งในผู้บุกเบิกที่มีชื่อเสียงที่สุดคือ Blaise Pascal นักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศสในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด ซึ่งสร้างเครื่องคำนวณเชิงกลที่เรียกว่าปาสคาลีน เครื่องนี้ออกแบบมาเพื่อช่วยบิดาของเขา ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ภาษีในการคำนวณเงิน ไอเดียและแรงบันดาลใจของปาสคาลคือการใช้เฟืองที่เชื่อมต่อกัน เพื่อจำลองการทดของตัวเลขในการบวกและการลบ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ก้าวหน้าอย่างมากในเวลานั้น แม้ว่าเครื่องนี้ยังคงมีข้อจำกัดในการผลิตและการใช้งานในวงกว้าง แต่ก็เป็นรากฐานที่สำคัญที่พิสูจน์แนวคิดว่าเครื่องจักรสามารถคำนวณได้ นอกจากนี้ยังมีกอตฟรีด ไลบนิซที่พัฒนาเครื่องต่อมาให้สามารถคูณและหารได้ด้วย กลไกที่ซับซ้อนขึ้นอีกขั้น พัฒนาการของเครื่องคิดเลขแบ่งออกเป็นยุคสำคัญหลายช่วง เริ่มจากเครื่องคำนวณเชิงกลขนาดใหญ่ในยุคแรก ๆ ที่ต้องใช้มือหมุนและมีราคาสูงมากทำให้ใช้จำกัดอยู่ในสำนักงานของรัฐบาลหรือสถาบันการเงิน ต่อมาเมื่อยุคไฟฟ้าเข้ามา ก็มีการพัฒนาเครื่องคำนวณไฟฟ้าเชิงกล Electromechanical Calculators ซึ่งใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการขับเคลื่อนกลไกการคำนวณทำให้การทำงานเร็วขึ้นและง่ายขึ้น ไม่นานหลังจากนั้นในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ การปฏิวัติที่แท้จริงก็เกิดขึ้นด้วยการคิดค้นทรานซิสเตอร์ ซึ่งนำไปสู่การสร้างเครื่องคิดเลขอิเล็กทรอนิกส์ Electronics Calculators ที่ไม่มีกลไกเคลื่อนที่ใด ๆ ทำให้เครื่องมีขนาดเล็กลงอย่างมาก และทำงานได้เงียบและเร็วยิ่งกว่าเดิม ในเวลาต่อมาเทคโนโลยีวงจรรวม ไอ ซี ก็ทำให้เกิดเครื่องคิดเลขพกพาที่มีขนาดเล็กเท่าฝ่ามือ และราคาถูกลง จนกลายเป็นอุปกรณ์ที่ทุกคนสามารถซื้อหามาใช้ได้ เครื่องคิดเลขเป็นนวัตกรรมที่เปลี่ยนวิถีการทำงานของมนุษย์อย่างถอนรากถอนโคน เกร็ดความรู้ที่น่าทึ่งคือ ในช่วงที่เครื่องคิดเลขดิจิทัลเข้ามาในตลาดใหม่ๆนั้น โรงเรียนหลายแห่งได้ถกเถียงกันอย่างจริงจัง ว่าจะอนุญาตให้นักเรียนนำมาใช้ในการสอบหรือไม่ เพราะกลัวว่าจะทำให้ทักษะการคำนวณด้วยมือลดลง ผลกระทบทางสังคมที่ไม่คาดคิด คือเครื่องคิดเลขได้ปลดปล่อยนักวิทยาศาสตร์ วิศวกร และนักบัญชี ให้หลุดพ้นจากงานคำนวณที่น่าเบื่อหน่ายและผิดพลาดได้ง่าย ทำให้พวกเขาสามารถมุ่งเน้นไปที่การวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนยิ่งขึ้นแทน มันช่วยแก้ปัญหาความผิดพลาดของมนุษย์ในการคำนวณตัวเลขจำนวนมากได้อย่างเด็ดขาด และเป็นแรงขับเคลื่อนให้เกิดความก้าวหน้าในทุกสาขาวิชาที่ต้องใช้คณิตศาสตร์ สรุปว่าเครื่องคิดเลขเกิดขึ้นมา เพราะมนุษย์มีความต้องการพื้นฐานในการเอาชนะความผิดพลาด และความช้าในการคำนวณตัวเลขที่ซับซ้อน และนำไปสู่การสร้างเครื่องมือที่น่าเชื่อถือที่สุดในประวัติศาสตร์ และนี่คือเรื่องราวการเดินทางของเครื่องคิดเลข จากกลไกเฟืองไม้ในยุคแรก สู่ชิปอิเล็กทรอนิกส์ที่รวดเร็วทันใจในยุคปัจจุบัน มันพิสูจน์ให้เห็นว่าความต้องการที่จะลดภาระทางสมอง และเพิ่มความแม่นยำคือแรงผลักดันที่สำคัญที่สุดเสมอ คุณคิดว่าถ้าไม่มีการคิดค้นเครื่องคิดเลข วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในปัจจุบันจะก้าวหน้ามาถึงจุดนี้ได้หรือเปล่า หรือคุณคิดว่าสิ่งประดิษฐ์ใดอีกบ้างที่เกิดจากการต่อสู้กับข้อจำกัดทางคณิตศาสตร์ คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ แล้วถ้าคุณอยากเจาะลึกเรื่องราวเบื้องหลังของสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกอีก อย่าลืมกดติดตามช่อง Origin Stories เรื่องราวต้นกำเนิดไว้เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าครับ